สวัสดีค่ะพบกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะคลิปนี้เป็นเรนดอมนะคะในหัวข้อเรื่องฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันค่ะว่าฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณในเร็วๆนี้ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่เพื่อนๆนับถือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาที่เต้ยเคารพบูชาทุกวันนะคะสวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาธิกรวดน้ำเสร็จแล้วตอบลูกดวงในไลน์เสร็จแล้ว เรามาทำคลิปกันสักคลิปหนึ่งก่อนลงไปนอนกันเนาะ มาดูกันซิว่าฟ้าเบื้องบนจะส่งอะไรมาให้คุณในเร็วๆนี้นะคะเข้ามาดูกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ให้กับแม่เต้ยด้วยนะลูกนะเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปทุกๆคลิปนะไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมเนาะถ้าตรงกับเรื่องของใครก็คนนั้นนั่นแหละ หรือเราเปิดหน้าไพ่มาได้พลังงานดีๆก็เราก็รับพลังงานดีๆหน้าไพ่เอาไปได้เลยนะคะมาดูกันว่าฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณในเร็วๆนี้ใบไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ อะไรอ่ะ ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยนะคะเด็กถือถ้วยว้าวสวยเนาะสวยไหมอ่ะใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือถ้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่าเด็กถือถ้วยอะไรอ่ะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่ง คนคนหนึ่งที่จะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะเด็กถือถ้วยนะคะฟ้ากำลังจะส่งคนคนหนึ่งที่เขาจะเข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้เราได้อิ่มเอมใจให้เรามีความรู้สึกดี มามอบความรู้สึกดีๆให้เรานะคะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้ สองเหรียญ สองเหรียญในที่นี้เนี่ยคืออะไรคะ การวนกลับมา เขาบอกว่าความรู้สึกดีๆเนี่ยใครที่เคยสูญเสียความรู้สึกดีๆใครที่เคยมีปัญหาสูญเสียความรู้สึกเนี่ยเขาบอกว่าฟ้าเนี่ยกำลังจะส่งคนที่วนกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะนะคะนะคะ ถ้ามองเป็นเรื่องการเงินถ้ามองเป็นเรื่องการเงินใครที่หมุนเงินใครที่ทำเรื่องการเงินเอาไว้เนี่ยฟ้ากำลังจะส่งเงิน หมุนมาให้คุณนะส่งเงินที่คุณทำเรื่องเงินหมุนเอาไว้เนี่ยคุณจะได้รับข่าวการเงินนะคะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้เราต้องดูไพ่ประกอบด้วยไงว่าไพ่จะขึ้นว่ายังไงอีกอะเราต้องดูไพ่ใบประกอบด้วยอะเดี๋ยวมาดูกันฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณในเร็วๆนี้ ส่งสี่เหรียญ ส่งสี่เหรียญสี่เหรียญใครที่รู้สึกว่า คิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัว คิดอะไรบางอย่างใครอยากได้เงินก้อนใครจะเก็บเงินก้อนคุณจะสามารถเก็บเงินก้อนได้นะ ในช่วงนี้นะฟ้าเบื้องบนบอกว่าคุณจะสามารถเก็บเงินก้อนได้นะเงินสี่เหรียญคือเงินก้อนนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าฟ้ากำลังจะส่งคนที่มอบความรู้สึกดีๆมาให้คุณคือคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณลืมเขาไม่ได้คนที่คุณระลึกนึกถึงเขาที่คุณคนที่คุณมีเรื่องเขาอยู่ในหัวตลอดเนี่ยประมาณเนี้ยจะส่งวนกลับมานะเพราะว่า เด็กถือเหรียญแล้วก็ขึ้นด้วย2เหรียญแล้วก็มา4เหรียญเนี่ยวนกลับนะ2เหรียญคือการวน นะคะ อ่ะเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะ Emperor นะ Emperor ความชัดเจนความมั่นคงในชีวิตนะคะบางคนรอตำแหน่งนะบางคนรอปรับตำแหน่งรอบรรจุรอเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น อะไรอย่างเนี้ยคุณได้เลื่อนขั้นแน่นอนนะคะคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งตำแหน่งมาให้คุณนะคุณจะได้เลื่อนขั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือคนเป็นข้าราชการมีโอกาสทำขั้นได้สำเร็จนะแล้วก็เลื่อนขั้นด้วยนะคะ เร็วๆนี้ด้วยนะคะอ่ะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้ Hangman Hangman ใครเครียดใครเครียดใครวิตกใครกังวลใครที่มีปัญหาความกลุ้มใจ นะคะใครที่มันมีเรื่องอยู่หนึ่งเรื่องแล้วเอาออกจากหัวไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย Hangman บอกว่าเดี๋ยวก็จะคลี่คลายแล้วนะลูกนะ นะคะเดี๋ยวจะคลี่คลายแล้วนะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งสิ่งดีๆมาให้หนูแล้วหนูจะไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะคะประมาณนี้นะเอามาดูไพ่ใบต่อไปฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณในเร็วๆนี้อีก4ถ้วย คนที่เราคิดถึง คนที่เรานึกถึงคนที่อยู่ในหัวเราคนเนี่ยสี่ถ้วยสี่เหรียญมาเนี่ยคนที่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้แฮงแมนมาเนี่ย นั่นแหละวิตกกังวลเรื่องอะไรนั่นแหละเรื่องนั้นจะคลี่คลายหรือเราคิดถึงใครเรามีอะไรที่เราเอาเขาออกจากหัวจากความคิดถึงจากความรู้สึกไม่ได้เนี่ยฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งเขาวนกลับมาอีกแล้วนะคะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งเขาวนกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ด้วยนะคะเพราะหัวข้อเราต้องเร็วๆนี้ด้วยเนี่ยใครที่เครียดใครที่วิตกใครที่กังวล นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ให้ทำสมาธิให้นิ่งให้สงบนะคะ ใครที่เคยขอพรเอาไว้ขอพรพ่อปู่เอาไว้ขอพรครูบาอาจารย์เอาไว้ขอพรเรื่องอะไรต่างๆฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะได้รับพรนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำแสงสว่างมาให้คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทางมาให้คุณคุณขออะไรไว้เนี่ยเขากำลังเอามาส่งให้คุณนะคะประมาณนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเอามาส่งให้คุณนะคะ ฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้คะ ไพ่ใบต่อไป สามดาบเนี่ย สามดาบขึ้นคู่กับสี่เหรียญเพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วพลังงานของคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยส่วนมากแล้วเนี่ย เสียใจเจ็บใจถูกทำร้ายจิตใจถูกทำให้เสียใจ อะไรประมาณนี้เนาะ อกหักอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่า เขาบอกว่าฟ้าเบื้องบนเนี่ย จะส่งคนที่ทำให้คุณเสียใจกลับมาจะส่งคนที่ทำร้ายคุณทำร้ายจิตใจคุณกลับมาจะส่งคนที่เขาบอกว่าคนที่ทำให้คุณเนี่ยเจ็บใจเสียใจหรือทำร้ายจิตใจคุณก่อนหน้านี้เขากำลังส่งกลับมาเพราะว่าคุณน่ะ ไม่ลืมเขาไงสี่ถ้วยสี่เหรียญแล้วก็แฮงแมนอย่างเนี้ยมันอยู่ในหัวมันอยู่ในหัวตลอดเลยค่ะลืมไม่ได้แม่หนูลืมไม่ได้นั่นแหละเขากำลังส่งมาให้หนูแล้วนะลูกนะคะส่งแล้วก็วนกลับมานะฟ้าเบื้องบนอันนี้เป็นกำหนดฟ้าเนาะเป็นกำหนดฟ้าทำไมฟ้าส่งคนแบบนี้กลับมาให้อีกอ่ะทำไมคะดูสิทำไมฟ้าส่งคนแบบนี้กลับมาให้เราอีกเนาะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยว่ายังไง มาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันด้วยนะเนี่ย ตอนเลิกก็เลิกกันแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเหมือนกันถูกไหมอ่ะตอนเลิกก็เลิกแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเลยดังฟ้าผ่าเปรี้ยงกลางหัวใจประมาณนี้เนาะรู้ข่าวก็รู้ข่าวเจ็บก็เจ็บเปรี้ยงเลยประมาณเนี้ยแล้วเวลาไปก็ไปแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแล้วเวลามาก็จะมาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเหมือนกันมาคราวนี้เนี่ย ประมาณนี้เลยนะกลับมาคราวนี้มาดีเลยมาจริงมาจังมาสร้างเนื้อสร้างตัวมาสร้างฐานะร่วมกันมาสร้างความมั่นคงร่วมกันนะหรือนะคะหรือใครที่ก่อนหน้านี้ใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหา เขาเรียกยังไงอ่ะ ชีวิตรู้สึกตกปุบปับฉับพลันชีวิตรู้สึกแย่ลงแบบกระทันหันเลยจากคนเคยอุดมสมบูรณ์มีตำแหน่งมีงานมีกิจการที่ดีอะไรอย่างเนี้ยก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้แล้วอยู่ดีมันตกอ่ะมันตกมันดาวลงอ่ะมันตกลงปุบปับฉับพลันกระทันหันประมาณเนี้ยเขาบอกว่าชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนขึ้นอีกเหมือนกันนะถ้าคุณเคยเจอเรื่องแบบนี้แล้วปุบปับฉับพลันกระทันหันแย่ลงพังลงกิจการการงานตกงาน ฉับพลันโดนเลิกจ้างกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนดีอีกเหมือนกันนะเพราะเปลี่ยนร้ายแล้วนะคะจะเปลี่ยนดีให้คุณอีกเหมือนกันนะอ่ะมาดูใบต่อไปกันค่ะ Empress เนี่ย Empress Empress คู่กับอะไรอ่ะ Emperor ก็ถึงบอกไงทำไมฟ้าเบื้องบนเนี่ยส่งคนที่ทำให้เราเจ็บใจกลับมาอีกเพราะอะไรอ่ะเพราะเราเป็นเนื้อคู่กันไง Emperor กับ Empress คือไพ่เนื้อคู่นะ Emperor นี่ Empress เนี่ยไพ่เนื้อคู่ไพ่คู่ครอง ตอนนี้เขาเริ่มเครียดแล้วนะคนที่มีปัญหากับเราไปเนี่ยอธิบายสักหน่อย เขาเริ่มเครียดเริ่มคิดถึงเราเริ่มรู้เห็นคุณค่าในตัวเราเริ่มรักเราเริ่มหวงเราเริ่มกลัวเราไปมีคนอื่นประมาณนี้เลยนะตอนนี้ประมาณนี้เลยนะลูกนะประมาณนี้เลยนะเริ่มเห็นเราสวยดูดี เป็นธรรมดาเนาะคนที่ถูกทิ้งส่วนมากจะแต่งตัวใช่ไหมอ่ะไอตอนอยู่กับแฟนนี่อยู่กับสามีภรรยานี่ไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะ นี่พอโดนทิ้งไปแล้วเนี่ยแต่งตัวกลัวไม่สวยกลัวสู้เขาไม่ได้แต่งตัวนู่นนี่นั่นโอ้อยากให้เขาเสียดายประมาณนี้มันก็เป็นตามที่เราวางเอาไว้จริงๆ <laughs> เขาก็เสียดายหึงหวงเรา Empress ไงและอีกอย่างหนึ่งที่แม่ถามไปว่าทำไมฟ้าส่งคนที่ทำให้เราเจ็บใจทำให้เราปางตายเจ็บปวดหัวใจกลับมาให้เราอ่ะก็เขาเป็นคู่เราไงอันนี้เป็น Emperor อันนี้เป็น Empress เนี่ยเป็นไพ่เนื้อคู่แท้ๆเลยไพ่ที่ห่างกันไม่ได้ทิ้งกันไม่ได้จริงอ่ะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้นะคะ10 ไม้10 ไม้เนี่ย10 ไม้ก็แบกกอดความรู้สึกนั้นไว้คนที่คุณเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้คนที่ทำให้คุณเนี่ยต้อง อดทนกอดความรู้สึกนั้นไว้นั่นแหละฟ้าจะส่งมาจริงๆมันขึ้นไม่พ้นกันเลยอ่ะไพ่เนี่ยส่วนมากคนที่มาดูคลิปของเต้ยเนี่ยส่วนมากมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะเนาะ เพราะพลังงานหน้าไพ่ส่วนมากออกมาเรื่องนี้เด่นมากเลยอะเรื่องความรักเรื่องปัญหาหัวใจอะไรอย่างเนี้ยเนาะ มาดูฟ้าเบื้องบนกำลังส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้อ่ะ1 ถ้วย เขาบอกว่ายังไงอ่ะ เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ เอาอย่างนี้เลยตรงๆเลยเขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่คนที่นิ่งไปคนที่เงียบไปคนที่ขาดการติดต่อกันไปคนที่นิ่งๆเงียบๆหายไปเนี่ยเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ด้วย นี่แหละภายในไม่กี่วันนี้แหละกลับมาขอเริ่มต้นขอโอกาสแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ ประมาณนี้ประมาณนี้เลยคนที่ทำเลิกกันไปปุบปับฉับพลันกระทันหันเนี่ยเขาจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อันเนี้ยเหมือนดูเนี่ยดูไปดูมามันไม่ดูโดยรวมแล้วมันเป็นเรื่องความรักซะเด่นเลยมันไม่มีเรื่องอื่นมาเลยอะคุณทำไมไม่มีเรื่องอื่นมาเลยอะแม่มีแต่เรื่องความรักอะไม่เป็นไรมีเรื่องความรักเราก็ดูความรักให้เนาะเนาะเนาะแสดงว่าคนที่มาดูคลิปเต้ยนี่เรื่องความรักจะมากอะอะ ฟ้าเบื้องบนส่งอะไรมาอีกหนึ่งเหรียญเอ้าหนึ่งถ้วยมาหนึ่งเหรียญมาค่ะเริ่มต้นใหม่มาแน่นอนอย่างนี้เลยนะเนี่ยหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญขึ้นคู่กันเนี่ยคือมันการันตีได้เลยอะคนที่ทำให้เราเจ็บใจเนี่ยคนที่เราออกจากหัวไม่ได้คนที่เราคิดถึงเขาเนี่ยคนที่เราเป็นแฮงแมนห้อยหัวอยู่เนี่ย หนึ่งถ้วยมาหนึ่งเหรียญมามาแน่นอน มาแน่นอน 100% อ่ะ 100% เลยนะคะ 100% เลยคนที่เลิกกันไปปุบปับฉับพลันกระทันหันแล้วมายังไงคะแม่ก็มามันก็มาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเหมือนตอนที่เลิกเหมือนกันหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญมาขอโอกาสมาครั้งนี้นี่ เหมือนว่าชัดเจนเลยแสดงเลยว่าฉันรักเธอฉันจะอยู่กับเธอฉันจะไม่ไปไหนจากเธออีกแล้วประมาณนี้อ่ะฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรเข้ามาให้คุณมาส่งความรักมาก็เอาเนาะเร็วๆนี้นะอย่าช้ารอไม่ได้รอนานไม่เป็นประมาณนี้เนาะใจร้อน หยิบออกมาเลยค่ะ The Sun เนี่ย ทีนี้มาดูคนที่เลิกกันไปปุบปับฉับพลันกระทันหันมาครั้งนี้จะมาแบบชัดเจนแสดงความชัดเจนแล้วเขาจะใจร้อนด้วยใจร้อนอะไรใจร้อนอยากกลับมาใจร้อนที่จะมา take action ใจร้อนที่จะเข้าหาเราลุ่มร้อนลุ่มหลงทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้แหละประมาณนี้เลยทายแบบนี้เลยมาแล้วยังไงคะมาแล้วดีคราวนี้มาไม่ร้าย The Sun คือพลังงานการเริ่มต้นใหม่ที่สว่างไสวมาแล้วจะมาเหมือนกับว่าสร้างเนื้อสร้างตัวนู่นนี่นั่นนะคะเลิกกันไปปุบปับฉับพลันกระทันหันจะมาแบบสว่างไสวเลยหรืออันนี้มองเรื่องอื่นมั่งเนาะเดี๋ยวมันจะเข้าความรักเกิน ทีนี้ใครที่มีปัญหากิจการธุรกิจนู่นนี่นั่นหรือตกงานกระทันหันหรือว่าปัญหาชีวิตครอบครัวหรือว่าปัญหาที่มันแบบมันตกลงอ่ะมันดาวลงชีวิตแย่ลงครอบครัวลำบากลงเลยจากเมื่อก่อนเคยดีแล้วตอนนี้ลำบากแย่ลงเลยเนี่ยเขาบอกว่าจะดีขึ้นแล้วนะ The Sun มานี่เคลียร์หมดเลยนะจะดีขึ้นนะจะดีขึ้นนะเคลียร์เลยนะไพ่สวยอะเนาะ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ The Sun เนาะไพ่สวยเลยนะไพ่สมหวังนะอันเนี้ยเป็นไพ่สมหวังนะหน้าไพ่อันเนี้ยหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ The Sun เนี่ยแม่บอกได้เลยนะลูกว่ามันเป็นไพ่สมหวังนะ Emperor Empress เนี่ยไพ่สมหวังนะหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญเนี่ยความสมหวังจะเกิดขึ้นแล้วนะสมหวังจริงๆสมกับที่แม่ตั้งชื่อเรื่องเลยฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณเร็วๆนี้อ่ะมาดูใบ สุดเอาใบไม่สุดท้ายเนาะเดี๋ยวเปิดให้เรื่อยๆ King of Cup เนี่ย King of Cup โอ้ย Knight of Cup พูดผิดค่ะ อัศวินถือถ้วย เขาจะส่งคนที่มามอบความรู้สึกดีๆให้เรามาครั้งนี้เนี่ยจะมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้จะไม่ทำให้เสียใจอีกแล้วจะมาแบบเร็วด้วยนะไม่รีไม่รอและเพราะขึ้นคู่กับ The Sun มาแบบใจร้อนที่จะมาเลยอะเร่งวันเร่งเวลาที่แบบ จะมาแบบปุบปับฉับพลันเลยอะขึ้น The Sun ขึ้นคู่กับ The Tower เนี่ยจะมาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะประมาณนี้เลยนะอ่ะมาดูเดี๋ยวเปิดให้อีก5ใบเนาะ ราชินีถือเหรียญนี่ ราชินีถือเหรียญความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะใครที่ช่วงนี้รู้สึกว่างานหนักช่วงนี้รู้สึกว่างานมันลุมเล้าเนี่ยนะคะ มันเบื่อเบื่อเซ็งๆกับชีวิตเนี่ยงานคุณจะเข้ามามากๆรัวๆเลยนะคะแล้วคุณจะได้เป็นราชินีถือเหรียญเลยดูเรื่องการงานมั่งเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยขึ้นคู่กับ10ไม้10ไม้เนี่ยงานจะเยอะงานจะเยอะภาระงานจะเยอะหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวใครทำมาค้าขายใครทำอะไรก็ช่างงานคุณจะเยอะลูกค้าคุณจะเยอะแล้วคุณจะวิ่งหัวหมุนเลยทำงานคุณจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแต่คุ้มนะคุ้มนะคุณจะได้ราชินีถือเหรียญเลยคราวนี้จะสมบูรณ์จะได้เงิน จะได้เงินได้ทายแบบนี้เลยคุณกำลังจะได้เงินคุณกำลังจะรวยรวยเพราะงานค่ะ มาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะไพ่ใบต่อไปฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกคะฟ้าเบื้องบนขา ว้าว10ถ้วย โอ้ย10เหรียญค่ะ10เหรียญอุ้ย10เหรียญเงินเต็มอ่ะ นะ10เหรียญเงินเต็มนะแล้วก็ครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยเนี่ยเขาบอกว่านี่ไงเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่มาสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนที่เต้ยดูเอาไว้เลยเนี่ยเพราะว่า The Sun มาเนี่ย แล้วมาแบบว่ามาร่วมกันสร้างมาร่วมกันทำให้เกิดความสำเร็จและความสมบูรณ์ในครอบครัวเรา10เหรียญ คือความรักจะโดดเด่นครอบครัวจะกลับมาเป็นครอบครัวมาเริ่มต้นกันใหม่คนที่ทำให้เราเสียใจนี่แหละ แล้วก็มาช่วยกันสร้างช่วยกันทำแล้วสำเร็จไหมสำเร็จรวยด้วยเนาะรวย10เหรียญคือไพ่ที่รวยที่สุดในกองนะ ทำเหมือนว่าทำร่วมกันแล้วรุ่งทำร่วมกันแล้วเจริญประมาณนี้ค่ะ อ่ะ มาดูกันฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรให้คุณอีกเดี๋ยวเปิดให้อีก3ใบนะลูกนะ แม่จะนอนแล้วแม่เพลียมากเลยตอบลูกดวงในไลน์ อีก3ใบค่ะ Strength Strength ราชินีข่มสิงโต ใครที่เจอกับปัญหานู่นนี่นั่นมา คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ทุกเรื่องนะทุกเรื่องเลยนะ Strength เนี่ยทุกเรื่องนะคะ ทีนี้ ถ้ามองในเรื่องความรัก คนที่ทำให้เราเสียใจ เขาจะมาขอเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่หนึ่งเหรียญนี้นะคะ แล้วเขามาครั้งนี้ เขาจะเชื่อง เขาจะไม่ทรยศไม่หักหลังไม่เป็นงูพิษไม่เป็นอะไรอีก เพราะว่าเราคือ Strength เราคือราชินี เราสามารถจับงูพิษได้ เราสามารถจับสิงโตได้ เราเอาอยู่ เราชนะทุกอย่างนี่แหละ เขากลับมาครั้งเนี้ย เขาจะเชื่อฟังเราทุกอย่าง เขาจะมาเป็นแมวเหงา เชื่องเชื่องในมือเราเลยละทีเนี้ยไพ่สะท้อนไฟเนาะไม่เป็นไรเนาะ ยกจับให้ดูแล้วเนาะ มาดูใบต่อไปอีกค่ะ ฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้คะ7 ไม้7ไม้ขึ้นคู่กับอะไรลูก7ไม้ขึ้นคู่กับ The Sun เขาบอกว่าถ้าก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาใครมีอุปสรรคในเรื่องการงานธุรกิจกิจการก็ดี หรือใครมีปัญหามีอุปสรรคใดๆก็ช่าง เราจะผ่านพ้นข้ามปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะ The Sun ขึ้นคู่ The Sun จะเคลียร์ให้หมดเลย แล้วทีนี้เนี่ยถ้าดูเรื่องความรัก เขาบอกว่าเขาจะพังกำแพงคุณเข้ามาแล้วนะ ถ้าคุณไม่ยอมรับรักเขาหรือไม่ยอมคืนดีกับเขา เขาไม่ยอมนะ เขาจะพังกำแพงคุณ เขาจะพังประตูบ้านคุณ เขาจะพังประตูห้องคุณ เขาจะพังกำแพงใจคุณ แล้วกลับมาอยู่กับคุณ เขาจะผ่านอุปสรรคกลับมาหาคุณแล้วนะ ใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้าย ใบสุดท้ายฟ้าเบื้องบนกำลังจะส่งอะไรมาให้คุณอีกในเร็วๆนี้คะ8 ดาบ8 ดาบขึ้นคู่กับอัศวินถือถ้วย เขาบอกว่า8 ดาบคืออะไรอ่ะ ปิดตัวปิดใจเลิกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่เจ้าชู้แล้วไม่คุยกับคนอื่นไม่นอกใจแล้ว ปิดบล็อกทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนี้เลยนะ มองแบบนี้เลยนะ ปิดบล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ฟังใครแล้วอ่ะ ฟังหัวใจตัวเอง นะ เพราะว่าเขาเนี่ย มืดแปดด้าน ไปไม่ถูกอยู่ไม่เป็น ก็ต้องกลับมาที่เดิมประมาณนี้เลยท้ายแบบนี้เลยค่ะ ทายแบบนี้เลยนะ เอามาดูไพ่ท้ายสำรับกัน ท้ายสำรับเป็นอะไรอ่ะ7 ดาบให้มันขึ้นคู่กันเนาะ7 ดาบ8 ดาบ7 ดาบว่ายังไงอ่ะเขาจะออกมาจากตรงนั้น ออกมาจากสิ่งวุ่นวายออกมาจากผู้คนที่ทำอะไรลับหลังกันออกมาจากผู้คนที่ยุแยงตะแคงรั่ว ออกมาจากผู้คนที่เหมือนกับว่าไม่มีความจริงใจซึ่งกันและกันออกมาจากผู้คนที่ ทำอะไรแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีความ ยังไงอะ มีอะไรลับหลังมีเรื่องตลบตะแลงต่อกันอย่างเงี้ยเขาจะออกมาจากตรงนั้น แล้วถ้าเขาเคยทำแบบนั้นกับคุณเขาเคยทำอะไรลับหลังคุณเคยโกหกหลอกลวงคุณเคยทำอะไรที่ไม่บอกคุณเนี่ยเขาจะออกเขาจะเลิกนิสัยนั้นแล้วเขาจะเลิกเขาจะหยุดนิสัยนั้นแล้วเพราะ8ดาบคือการหยุดการปิดเขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้วเขาจะมาเป็นนี่10เหรียญให้เราเป็นคู่รักให้เราเขาจะเชื่อฟังเราดังสิงโตนะคะเขาจะมาขอโอกาสใหม่ตรงนี้กับเรานะคะ ใครเรื่องที่เต้ยอ่านไปนี้ตรงกับของใครเนี่ย ก็รับพลังงานไปเลยนะเตรียมตัวดีใจได้เลยส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวลืมโฆษณาค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มานะคะครูเต้ย52นะคะค่าครูตามกำลังศรัทธาค่ะถึงคิวเดี๋ยวเต้ยส่ง ภาพหน้าไพ่แบบนี้ไปแล้วก็ส่งคลิปเสียงอธิบายตามหลังไปนะคะเพื่อความรวดเร็วค่ะโอเคนะคะก่อนนอนคืนนี้สวดมนต์นะคะไหว้พระกรวดน้ำนั่งสมาธิแผ่เมตตานะคะนอนหลับฝันดีสมหวังทุกอย่างนะคะให้สมหวังดังที่ไพ่เปิดมาฟ้าเบื้องบนกำลังส่ง มาให้คุณแล้วค่ะสวัสดีค่ะ